หนึ่งสองสามสี่เอ๊ะเอ๊ะแล้วแล้วแล้ว
เงย ขโมยบุกท้องพระคลังขโมยบุกท้องพระคลัง
ไหนไหนไหนขโมยมันเอาอะไรไปได้บ้างฮะ
แก้วมณีมรกตพะยะค่ะแก้วมณีมรกตถูกขโมยชิงไป
ฮะแก้วมณีมรกตโอ้ยข้าอยากจะเป็นลม
ใจเย็นๆไปข้าพระองค์
ใครมาช่างทำเรื่องอุกอาจเช่นนี้
เอ้าตรวจสอบลายนิ้วมือกันหรือยังเนี่ยเฮ้ยเจ้าพวกทหารยามนี่
นอนน้อยแบบนี้ผิวฉันเสียหมดเลยนะยะ
มโหสถอยู่ไหนใครก็ได้ตามมโหสถให้ข้าที
ฝ่าบาทมโหสถยังไม่กลับจากการเดินทางหาปราชญ์น้อยคนที่ร้อยเลยพะยะค่ะฝ่าบาท
ยามรักษาการแน่นหนาขนาดนี้แล้วยังมีขโมยเข้ามาได้ยังไง
พระองค์หม่อมฉันว่าเรื่องไม่ชอบมาพากลอยู่นะพะยะค่ะ
ยังไงล่ะเสนกะ
ทหารมากมายขนาดนี้ยังไม่มีใครสักคนที่เจอคนผิดสังเกตแสดงว่าเจ้าหัวขโมยที่เข้ามาขโมยได้จะต้องเป็นคนที่ทหารรักษาการคุ้นเคยเป็นอย่างดีพะยะค่ะ
นับจำนวนคนในวังหน่อยสิว่าใครหายไปบ้าง
ขาดมโหสถกับท่านกามินทะพะยะค่ะ
เสนกะ
หม่อมฉันขอไปดูที่เกิดเหตุให้เห็นกับตาก่อนพะยะค่ะ
เออวัดจากขนาดของรูแล้วมีแต่ตัวเด็กเท่านั้นที่ลอดผ่านได้หรือว่ามะโหอูฝ่าบาทคงไม่สงสัยคนที่บังเอิญไม่อยู่ที่นี่ตอนนี้หรอกนะพะยะค่ะ
มโหสถกามินทะและหนึ่งในร้อยปราชญ์ที่หน้าตาน่ารักเอ้ยที่เป็นน้องสาวท่านกามินทะมาแล้วพะยะค่ะ
เมื่อคืนนี้มีโจรเข้ามาลักแก้วมณีมรกตสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมิถิลาไปจากการสันนิษฐานของท่านเสนกะหัวขโมยผู้นี้จะต้องเป็นคนในรู้จักที่ทางในวังเป็นอย่างดีนอกจากนั้นยังมีขนาดตัวเล็กเพื่อที่จะเจาะช่องกำแพงเข้าไปในท้องพระคลังได้และที่สำคัญไม่อยู่ที่เกิดเหตุเมื่อคืน
อีกแล้วเหรอ ฝ่าบาทพระองค์ทรงจำได้ไหมในวันที่หม่อมฉันตกลงถวายตัวรับใช้พระองค์พระองค์เคยตรัสว่าจะเชื่อในสิ่งที่หม่อมฉันทำโดยไม่หวั่นไหวไปกับเสียงรอบด้าน
มโหสถไม่ใช่แบบนั้น
ความภักดีที่ผ่านมาของหม่อมฉันไม่ได้ทำให้พระองค์เชื่อหม่อมฉันเลยเอาละถ้าฝ่าบาทยังเป็นแบบนี้มโหสถขอกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเหมือนเดิมดีกว่า ถ้าฝ่าบาทคิดว่าหม่อมฉันผิดจงส่งคนมาจับหม่อมฉันเถอะพะยะค่ะจะได้สบายใจ
เออมโหสถ
ดีดีไอ้เจ้าหนูนี่ไร้มารยาทจริงๆพระองค์เห็นหรือยังว่าเจ้าเด็กคนนี้นิสัยแย่ขนาดไหน
ไม่ไหวไม่ไหวเด็กคนนี้สะกดคำว่ามารยาทผู้ดีไม่เป็น
<laughs> เจ้านี่พูดจาถูกใจข้าจริงๆมารยาทผู้ดี
กอดคอกันแบบนี้ใจฉันสั่นนะ
อย่าอย่ามารักเพื่อนนะ
มโหสถเอ๋ยกลับไปขายของคุมตลาดตามเรื่องตามราวเจ้าเถอะแล้วอย่ากลับมาอีกนะ
แล้วมโหสถแล้วฉันล่ะ
เออเอายังไงดีนะอุทุมพรข้าไม่คิดว่ามโหสถจะโกรธข้าขนาดนี้
ฝ่าบาททรงไม่คิดบ้างเหรอเพคะว่าจตุรพราหมณ์ไม่เคยพูดถึงมโหสถในแง่ดีโดยเฉพาะเรื่องนี้มโหสถก็กลับมาพร้อมกามินทะและทำไมพระองค์ไม่รอถามกามินทะให้ดีซะก่อนล่ะเพคะ
เออคือ
ใครว่ามโหสถเป็นขโมยช่างไร้หลักฐานสิ้นดีเลยเพราะว่าฉันคนนี้แล้วก็ท่านพี่กามินทะอยู่กับมโหสถตลอดเวลาเลย
จริงอย่างที่น้องเจ้าว่าไหมกามินทะ แล้วเจ้ารู้ไหมว่าใครเป็นคนทำฮะกามินทะ
ขออนุญาตฝ่าบาทหม่อมฉันรู้เพคะว่าใครเป็นคนทำและตอนนี้แก้วมณีอยู่ที่ใคร
เด็กแก่แดดหายไปคนแต่ก็ยังมีเพิ่มมาอีกคนเหรอเนี่ยถ้าเจ้าพูดมาขนาดนี้คงบอกได้สินะว่าใครคือขโมย
ไปที่เทวศาลาก็รู้ว่าใครคือขโมยตัวจริง
มันจะมองหาอะไรเล่าเฮ้ยไปกันสิไปดูหน่อยสิว่านางหนูเนี่ยเพ้อเจ้ออะไร
ถ้าเกิดมันรู้ขึ้นมาจริงๆและเทวินทา
จะรู้ก็เพราะเจ้ากระตกกระตากนั่นแหละนะ
เสด็จไปไหมฝ่าบาท
ไปสิ
น่าเลยเนาะ โอ้ จะโดนประหารไหมล่ะเนี่ย
ว้ายตะเถนเจ้าสามเกลอป่วนตลาดขึ้นไปทำอะไรบนนั้นยะ
เอาแล้วไงล่ะ
ฝ่าบาทนั่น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 
ขนาดนี้เลยเหรอโอ้
เอ๊ะนี่มันผู้ลูกน้องของท่านเสนกะนี่แล้วขึ้นไปทำอะไรบนนั้นกัน
ใครก็ได้ช่วยที
กลัวความสูง
ท่านเสนกะท่านเทวินทะท่านปุกุสะท่านกามินทะช่วยพวกเราด้วย
แหมจับโจรได้เร็วดีจริงนะปุกุสะ
ไม่เกี่ยวกับฉันนะยาจับได้ไวจริงนะท่านเสนกะว่าไงล่ะ
เฮ้ย ดีแหม ข้าก็ลืมไปว่าเจ้าสามตัวเนี่ย เขาออกนอกในบ่อยเหมือนกันฝ่าบาทก็คงจะเห็นว่าเจ้าสามตัวเนี่ยเข้ามารับใช้พวกกระหม่อมบ่อยๆถ้าพระองค์จะเมตตาเดี๋ยวพวกกระหม่อมจะลงโทษกันเองพะยะค่ะ
น้องกามินทะเอออมราเจ้ารู้ได้ยังไงว่าที่เทวศาลาจับขโมยได้แล้ว
หม่อมฉันไม่รู้หรอกว่าจับขโมยได้เมื่อไหร่แต่หม่อมฉันมั่นใจและเชื่อว่ามโหสถมีแผนอะไรบางอย่างจึงพามาเพคะ
แล้วทำไมถึงรู้ล่ะว่าเป็นเจ้าสามเกลอนี้มโหสถ
ถ้ารู้เล็กๆแล้วคิดว่าจะมีแต่เด็กรอดไปได้อันนั้นสิคิดผิดผู้ใหญ่ตัวเล็กแบบเจ้านี่น่ะมีถมไปแถมเล่นเจาะรูเจาะช่องแบบนี้ต้องมีการทำงานเป็นขบวนการคงทำคนเดียวไม่ไหวแน่และอีกอย่างถ้ามีใครขโมยของมีค่าไปก็ต้องรีบนำมาปล่อยตอนยังได้ราคาและที่เทวศาลาก็คือศูนย์รวมแห่งการแลกเปลี่ยนของที่มิถิลา
ยอดมากยอดมากอมราเองก็เข้าท่าดีเหมือนกันเจ้าเลือกเชื่อใจมโหสถเป็นความคิดที่ถูกต้องแล้วล่ะ
เอาล่ะในเมื่อเรื่องราวเข้าใจผิดได้จบลงแล้ว ต่อไปนี้หวังว่าเจ้าคงจะไม่ถือโทษโกรธและกลับเข้าไปในวังหลวงอีกสักรอบนะมโหสถ
เออหม่อมฉันเสียใจที่ต้องปฏิเสธพระองค์ตอนนี้หม่อมฉันยังไม่พร้อมที่จะกลับเข้าไปในวังจริงๆพะยะค่ะ
มโหสถ
และสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ รบกวนช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพราะในช่องตูนไทยๆของเรา มีการ์ตูนสนุกๆรอน้องๆอยู่เพียบเลย แล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ